ชายสองคนกำลังยืนเถียงกันอยู่ในเรื่องการสะบัดไหวของผืนธงท่ามกลางกระแสลม เอ๊ะนั่นเป็นลมต่างหากที่เคลื่อนไหว ไม่ใช่หรอก ผืนธงต่างหากล่ะที่เคลื่อนไหว อาจารย์เซนท่านหนึ่งซึ่งบังเอิญเดินผ่านชายที่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้นไปพอดี เมื่อได้ยินเรื่องที่ชายทั้งสองคนกำลังถกเถียงกันอยู่ก็ขัดขึ้นว่า ไม่ใช่ทั้งลมและทั้งผืนธงหรอกที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ อันที่จริงมันเป็นจิตของท่านต่างหากล่ะที่เคลื่อนไหว